พี่แอลอ๋อป้ากุ้งแทนครับป้ากุ้งครับเชิญครับ พี่แอลครับเชิญครับ เชิญเลยครับมอบช่อดอกไม้ก่อนนะฮะก่อนที่จะมอบของขวัญนะฮะ เชิญครับ ถ่ายรูปนิดหนึ่งฮะชิดๆ มอบมงกุฎด้วยนะฮะมอบมงกุฎนิดหนึ่งนะฮะ จะใส่สายสะพายหรือจะสนตะพายก็มาดูนะฮะ มอบมงกุฎด้วยนะอ้าวย่อนิดหนึ่งครับย่อนิดหนึ่งครับ เฮ้ยมันหล่อเลยวะเฮ้ย มีอีกอันหนึ่งไหม อยากใส่บ้าง ไม่มีเหรอ เป็นมงกุฎที่18ก็ได้นะ ไม่มีแล้วอ่ะตอนนี้นะฮะขอเชิญเริ่มต้นจากโต๊ะแรกเลยนะครับอยากจะมอบของขวัญให้พี่ต้นเป็นพิเศษเชิญเลยครับ เชิญเลยครับพี่ต้นอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวก็มอบแล้วก็ถ่ายรูปเดี๋ยวให้ทีมงานมาช่วยจัดนะครับอยู่ตรงนี้เลยตรงนี้นะฮะ ตรงสว่างนะฮะเชิญเลยครับ พร้อมนะฮะ ทางไหนก่อน โต๊ะนู้นก่อนโต๊ะแรกทางนี้ก่อนเลยเชิญเลยครับ มาเลยครับโต๊ะที่1นะฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เปิดเพลงกันไปนะฮะแล้วก็มอบของขวัญกันไปนะครับจะได้ไม่ขัดเขินนะฮะ เชิญเลยครับเข้าแถวแล้วมอบเลยนะครับเชิญเลยครับ มอบฝั่งนี้แล้วลงฝั่งนี้นะฮะอะไรฮะ เชิญเลยครับ ตรงกลางนะฮะ เพราะหลายๆคนก็ตั้งใจอยากจะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะครับ คนละหนึ่งช็อตขอบคุณครับ ก็ทีหนึ่ง มาฮะ ต่อไปครับเชิญครับ อ๋อทางโน้นนะฮะ เชิญเลยครับแต่เดี๋ยวทีมงานคอยรับนะฮะ เชิญเลยครับต่อเลยครับใครที่พร้อมแล้วเชิญต่อคิวเลยนะครับเชิญเลยครับโต๊ะที่2โต๊ะที่3ต่อคิวได้เลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ เชิญเลยครับพี่ขาเลยครับ คนนี้เมื่อกี้นี่เองที่เกยตื้นอยู่ใน บนหาดทรายคนนี้นะฮะ ถ่ายรูปครับพี่ขาน ต่อไปเชิญครับ
หลายสิ่งโลกนี้มีหลายอย่างที่จะทำให้ใจเรา เกิดสับสนและหลงทางแค่หัน มาก็มีตรงข้างข้าง
เชิญครับต่อไปเลยครับ
ประคองให้เธอเดินตรงเส้น
ตอนนี้ใครมีของที่จะมอบให้น้องต้นนะครับเชิญต่อคิวได้เลยครับด้านข้างเวทีพร้อมแล้วนะครับ เชิญเลยครับ
ขอจงมั่นใจ ในทุกนาที ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่า
One two ยิ้มครับยิ้มครับสยายยิ้มแห่
เดี๋ยวนะขอ
ถูกต้องฮะ
หนึ่งสองสาม
เยี่ยมครับต่อไปเชิญเลยครับเซตเลยฮะเซตต่อไปเชิญเลยครับ รัดดาแลนด์ไม่ครบก็รัดคอเลยครับพี่ครับ <laughs> เชิญเลยครับไปเลยครับเชิญเลยครับเซตเสร็จสุดท้ายแล้วนะครับ
บ้านเขียว บ้านเขียวบ้านเขียวบ้านเขียวแล้ว
บ้านเขียวจ้าบ้านเขียวจ้า
เขียวแล้วซุ้มเตรียมตัว ซุ้มเตรียมตัวต่อไป บ้านเขียวเอายัง พี่จัน พี่จันเลย
บ้านเขียวพี่จันมา
ข้างหลังข้างหลัง
เชิญเลยครับข้างหลังนะฮะเน้นๆนิดนึงนะฮะ นี่เลยครับ
โผล่ยังโผล่หน้าข้างหลัง ประตูโผล่หน้ามองไม่เห็น